เดี๋ยวให้มีแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อภูดลโสภานะครับ ชื่อเล่นชื่อมินะครับ ก็เรียนสาขาภาพยนตร์ดิจิตอลครับ ตอนนี้เป็นบัณฑิตจบปี 4แล้ว
แล้วทำไมถึงเลือกเรียนที่นี่คะนิเทศรังสิตเนี่ยค่ะ
เริ่มจากรู้จักพี่มาก่อนครับ ก็คือเราเป็นเด็กต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีรุ่นพี่ที่เรารู้จักในโรงเรียนเก่าอะไรอย่างเงี้ยเขาชวนมา Open House อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบอยากรู้ว่ามอรังสิตเป็นยังไงอะไรเงี้ยเราก็เลยมา Open House เราก็เลยเห็นบรรยากาศว่าที่นี่เป็นยังไง เสร็จปุ๊บรุ่นพี่คนนั้นก็ชวนแบบว่าไปออกกองไหมออกกองพี่ไหมเขาจะเด็กภาพยนตร์เขาจะมีเขาเรียกว่าอะไรออกกองถ่ายในวิชาเรียนอะไรเงี้ยครับรุ่นพี่เขาก็ชวนไปออกซึ่งตอนนั้นอยู่ประมาณม.4 ม.5 ตามเขาออกไปแล้วเราก็เลยรู้ว่าอ๋อการเรียนการสอนที่นี่มันเป็นประมาณไหนเราต้องใช้ชีวิตประมาณไหนอะไรเงี้ยครับก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้รู้สึกว่าโอเคเดี๋ยวเรียนจบก็คงอยากจะมาเรียนที่นี่อะไรประมาณ
แล้วเข้ามาเรียนแล้วเนี่ยมีคาดหวังอะไรกับสาขาของมิบ้างคะที่เรียน
คาดหวังยังไงไหมรู้สึกว่าตอนนั้นอ่ะรู้สึกว่าตอนเข้ามาแรกสุดเราคาดหวังแค่ว่าทำยังไงก็ได้ให้เราจบไปแล้วเรามีงานทำแล้วเรารู้สึกว่าการเรียนภาพยนตร์อ่ะมันสามารถที่จะเรียนไปแล้วก็พัฒนาตัวเองไปได้ด้วยโดยใช้การแบบทั้งเรียนและปฏิบัติร่วมกันอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่เราแบบมุ่งหวังมากๆแบบมากๆแล้วพอมาเรียนเรารู้สึกว่าเออใช่ว่ะมันคือสองสิ่งนี้ที่ควบคู่กันไปมันจะแตกต่างจากแบบคณะอื่นๆที่เรารู้สึกว่าแบบที่เราเคยสอบติดก่อนหน้านี้หรืออะไรก็ตามที่มันระหว่างเรียนคือการอ่านหนังสือคือการสอบปลายภาคอะไรเงี้ยมันคงหาอะไรบางอย่างที่ระหว่างการเรียนอ่ะทำควบคู่เพื่อพัฒนาตัวเองอ่ะไปได้ยากหรือเราอาจจะมองไม่เจอมั้งแต่สิ่งนี้เรารู้สึกว่าคณะเนี้ยสาขาเนี้ยเรามองเจอว่าโอเคเราเรียนไปด้วยเราปฏิบัติไปด้วยมันก็คงจะให้เราไปสู่ในอุตสาหกรรมในการเรียนจบไปแล้วแบบมีงานทำต่อเลย
วิชาพื้นฐานกันบ้างดีกว่าวิชาคอมมีคิดว่าตัวไหนเรียนยาก
ตัวไหนเรียนยากสุดเรารู้สึกว่ายากสุดน่าจะเป็นวิจัยคอมที่คณะนิเทศทุกคนต้องเรียนเหมือนกันใช่ปะ
อ่า
น่าจะวิจัยเราจำไม่ได้ว่ารหัสตัวไหนนะเรารู้สึกว่าแบบมันยากอ่ะมันยากอาจจะเป็นยากเพราะว่าด้วยช่วงเวลานั้นที่มันจะต้องเรียนมันคือช่วงเวลาของปี3แล้วมันปี3เป็นช่วงเวลาที่แบบเด็กภาพยนตร์มันต้องทำอะไรเยอะมากทุกคนอ่ะเด็กทุกสาขากิจกรรมมันเยอะงานมันเยอะนู่นนี่นั่นแถมวิจัยมันต้องใช้เวลาในการแบบทำข้อมูลพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยสารพัดอย่าง
อืม
มันก็เลยรู้สึกว่าเออยากแล้วกว่าจะผ่านไปแต่ละอันได้กว่าจะสอบที่จะต้องจำแล้วจำอีกสรุปแล้วสรุปอีกอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่
ยากมากอะไรเงี้ย
เออเออ
เรารู้สึกว่ายาก
ตัวเจอตัวที่ยากไปแล้วเนี่ยตัวที่ง่ายบ้างดีกว่า
ตัวที่ง่ายมันมีตัวที่ง่ายกับตัวที่ชอบ
อ่ะ
คิดก่อนตัวที่ง่ายอ่ะเรารู้สึกว่ามันจะเป็นตัวที่เรียนเกี่ยวกับบุคลิกภาพอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันต้องเกี่ยวกับการสื่อสารเกี่ยวกับการพูดอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าอันนั้นง่ายและสนุกสำหรับเราเพราะว่าแบบตอนนั้นปีหนึ่ง
อืม อืมอืม
แล้วแบบมันต้องอ่านข่าวมีอ่านข่าวมีการนำเสนออะไรอย่างเงี้ยรู้เทคนิคการพูดการอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบสนุกเพราะเราเป็นคนชอบพูดมั้ง
อืม อืม
เรารู้สึกว่าแบบสนุกดีส่วนวิชาที่เรารู้สึกชอบสำหรับคอมอ่ะเป็นความทรงจำหรอมั้งมันคือวิชาแรกที่เราเรียนเลยเราจำไม่ได้แต่เราจำได้ว่าเราเรียนกับอาจารย์กล้วย116มั้งคอม1แนวเกี่ยวกับสื่อสารเรารู้สึกว่าแบบสนุกดีเพราะมันเป็นวิชาแรกเลยที่เราได้เรียนที่นี่เรามาเปิด
อ่ะ แต่ อืม
เปิดโลกอะเรียน
อ่าอ่า
มหาลัยวันแรกเข้ามาปึ้งเจอวิชานี้เจออาจารย์คนนี้อะไรเงี้ยแล้วก็ได้กลุ่มเพื่อนเพื่อนที่สนิทจนถึงทุกวันนี้พวกเพียหนึ่งอะไรเงี้ยก็จากวิชานี้อะไรเงี้ยเพราะว่าเราเป็นเด็กหลัง
อืม อ๋อ
admission เราก็จะยังไม่ได้เข้ารับน้องเข้าอะไรเงี้ยมันกลายเป็นว่าครั้งแรกที่เราเข้ามาคือวิชานี้เลยว่ะ
อืม อ๋อ
อะไรเงี้ยประมาณนั้นที่เราชอบ
แล้วมาถึงวิชาหลักกันบ้างดีกว่าวิชาโทที่เลือกเรียน
วิชาหลัก วิชาโทคือช่วงที่เราจะเลือกคือช่วงปี3ปี4เนาะมันคือวิชาชีพเลือกนะ
อ่า อืมอืมอืม
ก็ เราเลือกส่วนใหญ่เราเลือกในคณะในสาขาของตัวเองมันต้อง5ตัวเนาะใช่ปะมันต้องเรียนทั้งหมด5ตัวแต่เราจำได้4ตัวเราเรียนกำกับขั้นสูงภาพยนตร์ทดลองถ่ายภาพขั้นสูงโฆษณา
อ่าใช่ อ่า
เราเรียนโฆษณา
ก็เรียนเจาะไปเฉพาะแบบสาขาตัวเองเลย
ใช่ก็เรียนเจาะไปทางแบบสาขาตัวเองเลยแต่มันดันเป็นวิชาที่เราไม่เคยเรียนตั้งแต่แบบปีหนึ่งเลยเช่นโฆษณาอย่างเงี้ยเราไม่เคยเรียน
อืม
ภาพยนตร์ไม่ได้สอนโฆษณาในช่วงปี1ปี2ปี 3มันต้องเลือกแล้วเรารู้สึกว่าแบบเอ้ยโฆษณามันเป็นสิ่งที่โอเคเราจบไปแล้วอะไรเงี้ยเราคงอยากทำงานโฆษณาด้วยอะไรเงี้ยคงไม่พ้นอะไรเงี้ยก็คงเรียนเพื่อแบบมีความรู้ประดับตัวเองบ้าง
อ่า อืม
แล้วก็แบบอย่างวิชาภาพยนตร์ทดลองอ่ะมันก็เป็นอีกเวนึงไปเลยที่เราไม่เคยเรียนเหมือนกันอะไรเงี้ยมันก็เพิ่มขึ้นมาส่วนพวกอย่าง กำกับขั้นสูงเขียนบทขั้นสูงอะไรเงี้ยมันเหมือนต่อยอด
อ่าใช่
เลเวลตัวเองขึ้นไปอีกอะไรเงี้ย
อืม
ก็จะเลือกที่เรารู้สึกว่าแบบเอาไปใช้ต่อได้สำหรับตัวเอง
สี่ตัวที่จำได้เนี่ยตัวไหนยากสุด
ตัวไหนยากมันยากทุกตัวแต่ยากสุดคิดว่าน่าจะเป็นทดลองมั้งภาพยนตร์ทดลองใช่เพราะมันแบบมันฉีกกฎทุกอย่างมันคือเราทดลองมันด้วยอาจารย์ที่ผู้สอนด้วยแหละ
อ่า
เป็นอาจารย์ที่เขาชื่อ อาจารย์ป้อมพี่ป้อมอ่ะ
อ่า
ใช่เขาแบบเขาก็เป็นศิษย์เก่าที่นี่แหละแล้วเขาก็เป็นผู้กำกับหนังสายแบบสายรางวัลสายอาร์ตอะไรเงี้ย
อืม อ่า
งานเขาหรืออะไรทุกอย่างอ่ะที่เขาสอนอ่ะมันก็จะออกไปด้านแบบลงลึกมากขึ้นรู้จักงานศิลปะมากขึ้นอะไรเงี้ยซึ่งแบบยากว่ะเรารู้สึกเหมือนเปิดโลกอีกใบอ่ะ ก็เลยรู้สึกว่ามันยากแล้วขั้นตอนการทำงานอ่ะมันยากด้วยเพราะในตัวงานมันต้องส่งชิ้นงานด้วยมันต้องทำผลิตหนังภาพยนตร์ทดลองออกมาด้วยและการผลิตหนังภาพยนตร์ทดลองอ่ะมันทำคนเดียวมันไม่เหมือนตอนปี1ปี2วิชาอื่นที่แบบได้เราทำงานเราต้องจับกลุ่มทำใช่ปะ
อืม อืม อ๋อ อ่าใช่
แต่อันเนี้ยทดลองอ่ะคุณต้องแบกกล้องคนเดียวอ่ะคุณต้องไปถ่ายด้วยตัวคนเดียวหรือคุณจะไปหาเพื่อนมาก็ได้แต่หลักๆอ่ะคุณแค่คนเดียวคุณต้องดูแลโปรเจกต์นี้คนเดียวทั้งหมดอะไรเงี้ยมันท้าทายดีแล้วเรารู้สึกว่าแบบมันยากตรงที่ว่าเราเลือกสิ่งที่เราจะถ่ายภาพยนตร์ทดลองเรื่องนั้นอ่ะเราตัดสินใจเราแบบกลับไปถ่ายพ่อที่บ้านเป็นเกี่ยวกับพ่อเป็นนักวิ่งอะไรเงี้ยแล้วเราไม่เจอพ่อมาแบบเราไม่ได้ออกงานพ่อก็ไม่เลิกกัน10 ปีผ่านไปเรากลับไปเรียนรู้ว่าแบบเราไม่เคยออกงานวิ่งกับพ่อผ่านไป10ปีแล้วนะแล้วเราตัดสินใจกลับไปครั้งนี้เราจะรู้สึกอะไรบ้างแล้วเราถ่ายทอดมาเป็นภาพยนตร์ทดลองสิ่งนั้นอะไรเงี้ย
โหดมาก โหด อืม อ๋อ
มันคิดลึกอ่ะแล้วมันแบบใช้อะไรหลายอย่างแล้วรู้สึกว่าสนุกด้วยแต่ก็ยาก
แรงกายแรงใจขั้นสุด
สุดยอดสุดยอด
<laughs>
<laughs> ประมาณนั้น
อ่ะแล้วอย่างวิชาที่ง่ายบ้างล่ะวิชาโทอ่ะเนี่ยตัวไหนง่ายเออ
รู้สึกว่าง่ายสุดใช่ไหม ง่ายสุดเรารู้สึกว่าน่าจะถ่ายภาพมั้ง
ถ่ายภาพเหรอ
ถ่ายภาพอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันก็ไม่ได้
อืม
ไม่ได้ advance ไปไกลขนาดนั้นเรารู้สึกว่าด้วยตอนนั้นมันสถานการณ์โควิดด้วยมั้งเรารู้สึกว่าเลยเราเลยรู้สึกว่ามันอาจจะง่ายนิดนึงเรามีเวลาว่างไงเราก็สามารถออกไปถ่ายภาพได้เรานู่นนี่นั่นได้อะไรเงี้ย
อ่า ตลอดเวลา4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยปีไหนคือปีที่มิคิดว่าพีคที่สุดแล้ว
พีคสุดปี3
ปีสาม <laughs> ทุกคน
คือน่าจะทุกคนอ่ะปี 3อ่ะ อันนี้คือแบบเรา จำได้เลยปี3เป็นอะไรที่แบบโหพร้อมนอนตายแบบโหดมากโหดแบบจนต้องไปถามเพื่อนหมายถึงมหาลัยอื่นว่าแบบเอ้ยปี3โดนอย่างนี้ไหมอะไรซึ่งจริงๆแล้วปี3ทุกที่ก็อาจจะคล้ายๆกันอะไรเงี้ยคือปี3เรารู้สึกว่าเราพยายามเตรียมตัวมาพร้อมที่จะขึ้นเรียนปี3มากๆนะณตอนนั้นนะแบบเช่นคือปี3ไม่แน่เราต้องผลิตหนังอ่ะ1 เทอมอ่ะ6เรื่องอ่ะ
อ่ะ โห
6-7เรื่องอ่ะภายในเทอมเดียวอ่ะ
อืม
บ้าตอนนั้นอ่ะเป็นบ้าเลยแล้วตอนที่บอกไงย้อนกลับไปว่าไอ้7เรื่องนั้นอ่ะพร้อมกับการเรียนวิจัยด้วยอ่ะ
โอ้
พร้อมกับการเรียนวิชาแบบวิจารณ์ภาพยนตร์เรียนอะไรก็ไม่รู้อะไรเงี้ยเพราะตัวนึงมันเรียนตัวเทอมนึงเราเรียน7ตัวใช่ป่ะประมาณ7ตัวเราเรียนวิชาทฤษฎีอ่ะ2-3ตัวอีก4ตัวคือปฏิบัติแล้ว 4ตัวปฏิบัติอ่ะคือต้องทำหนัง
อ่ะ อืม
ตัวละ2เรื่องอ่ะ
โอม
มันเบิ้ลอ่ะ มันเบิ้ลแล้วแบบหัวหมุนมากมันต้องทำตอนนั้นเราทำซีรีส์
อืม อ่า
เราทำ รายการเราทำผลิต1เราทำMV เราทำอะไรอีกบ้างก็ไม่รู้เยอะมาก
อืม
ทำหนังประกวดอีกอะไรเงี้ยเทอมนั้นมันก็เลยแบบแน่นไม่ได้หายใจอะไรเงี้ยแต่เรา
ไม่ได้หายใจ
ทั้งหมดเรารู้สึกว่าเราสามารถจัดแจงเวลาได้นะเช่นแบบเรารู้อยู่แล้วว่าเทอมหน้าปี3ตอนนั้นเราคิดว่าปี3ของเราอ่ะ มันต้องเต็มไปด้วยงานอยู่แล้ว
อืม
เราก็ตัดสินใจอัดเรียนตั้งแต่ปี1ปี2มาเลยตัวทฤษฎีเราก็จะเรียนแบบ7ตัวเราจำได้ว่าเทอมแรกที่เราเข้ามาเราเรียน8ตัวเราไปขอมหาลัยขอเรียน8เพราะเราไม่ได้เข้าซัมเมอร์เราขอเรียน8ตัวเพื่ออัดปี1เรียน8เทอม1
อืม โอ้ อืม
8 7 7 7มาเรื่อยๆที่เก็บแต่เราพอเรารู้ว่าปี3เราหนักแล้วปี3มันต้องทำซีรีส์อย่างเงี้ยเราก็วางแผนว่าเราเขียนบทซีรีส์ตั้งแต่ปี2เขียนมาไว้ก่อนเราเขียนบท
เขียนเขียนล่วงหน้าไว้เลยเหรอ
เขียนล่วงหน้าไปเลยเขียนพล็อตเขียนทุกอย่างไว้ล่วงหน้าไว้หมดเลยเพราะแบบตอนถึงเวลาเราจะได้แบบไปทำอย่างอื่นมันมีวิชาอื่นที่เราต้องทำอะไรเงี้ยเราก็เขียนล่วงหน้าไปก่อนอะไรเงี้ยช่วงปิดเทอมช่วงซัมเมอร์เราก็เขียนไว้เพราะซัมเมอร์เราเรียน3ตัว
โอ้ อืม อืม
อย่างเงี้ยเราก็เขียนไว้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 ปุ๊บพอถึงเปิดปุ๊บเอาให้อาจารย์ดูดีไหมก็ปรับแก้ไปมันไม่ต้องไปนับหนึ่งใหม่ไงถ้านับหนึ่งใหม่มันก็จะเหนื่อยเราก็จะต้องจัดเวลาอะไรประมาณนี้
อืม มันจะเหนื่อย การเรียนมหาวิทยาลัยเนี่ยจำเป็นไหมที่จะต้องมีเพื่อนเยอะ
คณะอื่นสาขาอื่นไม่แน่ใจแต่ภาพยนตร์โคตรจำเป็นอ่ะจำเป็นมากแบบที่สุดอ่ะเป็นไปไม่ได้ที่คุณจะออกกองคนเดียวคุณจำเป็นต้องมีเพื่อนเยอะไม่ได้มีแค่เพื่อนเยอะนะมีน้องเยอะมีพี่เยอะเพราะเป็นไปไม่ได้ที่เราจะทำงานแค่กับเพื่อนถูกปะ
อืม อืม น้อง เรียกได้ว่าครอบครัวเลย
ครอบครัวยิ่งกว่าครอบครัว
อืม ใช่เพราะว่าภาพยนตร์มันยิ่งใหญ่มากเราเห็นว่าความยิ่งใหญ่ของภาพยนตร์อะไรอย่างนี้
ใช่เราออกกองทีเราใช้ 20-30 คนอ่ะเราจะไปเอาคนจากใช่ไหม
ก็ต้องรุ่นพี่รุ่นน้องกันเอง
ก็ต้องรุ่นพี่รุ่นน้องเพราะว่าเพื่อนกันเองมันก็วนไม่ได้บางทีแบบปีปีนึงมันออกกองกันเยอะมันก็ชนกันบ้างนู่นนี่นั่นกันบ้างเป็นไปไม่ได้ที่เราจะดึงเพื่อนทั้งหมด
อืม อืม
เราก็ต้อง พี่คนไหนพี่จบแล้วเราก็ต้องดึงกลับมาอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> โอเค
เรารู้สึกว่าจำเป็นมากกับการมีเพื่อนมีพี่มีน้องกับภาพยนตร์
เรียนมาหนักๆมากๆเลยมันจะมี moment หนึ่ง moment เศร้าระหว่างเรียนอย่างเงี้ยมีไหม
เรารู้สึกว่าเศร้าระหว่างเรียนมันอาจจะไม่ใช่ moment เป็นไม่ได้เกี่ยวกับการเรียนแต่เป็นการใช้ชีวิตระหว่างนั้นเราเศร้าสุดน่าจะเป็นเรื่องพี่ที่เราสนิทเขาเสีย อะไรอย่างเงี้ยคือมันจะมีพี่คนหนึ่งอันนี้เขาชื่อพี่บอมเขาเป็นรุ่นพี่เราอ่ะห่างกันประมาณ4ปีเราเข้าปีหนึ่งเขากำลังจบอ่ะคือเรารู้จักเขาตั้งแต่ย้อนกลับไปตั้งแต่ตอนเราอยู่
Open House
มัธยม
อ่า
เรามาที่นี่แล้วเรามาออกกองและพี่คนนั้นคือคนแรกที่สอนเราทำไฟอะไรเงี้ยเราก็เลยสนิทเขานู่นนี่นั่นเขาแบบโอ้สอนตั้งแต่แบบไม่รู้ว่าเจลคืออะไรอ่ะขาเซนคืออะไรอะไรคือขาเซนว่าอะไรเงี้ยทุกอย่างเราไม่รู้แล้วเขาสอนพอเราเข้ามาอยู่ปีหนึ่งเราอยากทำหนังพี่ผมอยากทำหนังว่ะ
อ๋อ
ผมเป็นอยากเป็นคนกับแต่ผมไม่มีทีมงาน ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ช่วยเขาช่วยตั้งแต่ปีหนึ่งเขามาทำไฟให้ตั้งแต่ปีหนึ่งจนปีสี่แล้วทุกกองเกือบทุกกองเลยนะแบบถ้าเขาไม่ติดงานจริงเขาจะมาไม่ได้ใช่ไหมแต่ว่าเกือบ 100% อ่ะเขามาหมดจะไปต่างจังหวัดไปไหนก็ตามเขาแบบพร้อม support เราเสมออะไรเงี้ยก็ระหว่างที่กำลังเริ่มโปรเจกต์เขาก็เสีย นั่นคือแบบเรารู้สึกว่านั่นคงเป็น moment ที่แบบเรารู้สึกเราเศร้าแบบเศร้าที่สุดเพราะเรารู้สึกว่าการเสียคนสำคัญไปแบบมันเศร้าว่ะจะลองแบบอีกนิดเดียวจะจบด้วยกันแล้วอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันคงเป็น
ใจ อืม
moment ที่เศร้าเพราะว่าด้วยการออกกองด้วยรูปแบบการเรียนของที่นี่มันค่อนข้างจะแบบสนิทสนมกันมากๆมันคือแบบพี่ช่วยน้องน้องช่วยพี่เพื่อนช่วยเพื่อนอะไรเงี้ยแล้วการที่เราสนิทมากๆแล้วอยู่ๆเขาแบบจากไปอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องที่แบบเรารู้สึกเศร้า
เออเข้าใจ แล้วอย่างนี้เนี่ยมีช่วงเวลาที่ happy ที่สุดบ้างไหม
happy ที่สุด
อ่ะตอนสุดไปแล้วก็ต้อง happy ที่สุดบ้าง
เศร้าสุด happy ที่สุด สำหรับเรา happy ที่สุดมันน่าจะเป็นช่วงที่เราได้ออกกองกับเพื่อนๆออกกองมันคงเครียดแหละแต่การที่ออกกองแล้วทำงานเสร็จอ่ะมันเป็นอะไรที่ happy สำหรับเรามากๆแบบช่วงออกกองช่วงกว่าจะถ่ายทำมันแบบเครียดทะเลาะกันมีปัญหากันอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะมากมายจนงานออกมาเสร็จไปส่งประกวดแล้วมันได้รางวัลเรารู้สึกว่าช่วงที่เรา happy สุดคือการที่แบบไปส่งประกวดแล้วงานมันได้รางวัลด้วยมันเหมือนมันตอบกลับว่าแบบโอเคสิ่งที่เราเหนื่อยสิ่งที่เราพยายามมากับงานเนี้ยมันมีคนเห็นค่ามันนะอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ได้ต้องที่1ที่2ที่3หรอกขอแค่มันให้มีคนดูมันอ่ะเราก็ happy แล้วรู้สึกว่าช่วงเวลานั้นอ่ะมีความสุขแล้วเราเห็นว่าแบบเพื่อนเรา happy อ่ะ
อืม
นั่นแหละเรารู้สึกว่า feel good สุดแหละ
เราผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนั้นมาได้ยังไงบ้าง
เรารู้สึกว่าเป็นบ่อยนะอันนี้เราเคยจะแบบเขียนอะไรบางอย่างลง Facebook ด้วยซ้ำแบบตอนเราจบใหม่ๆเรารู้สึกว่าสิ่งที่ยากที่สุดในการเรียนมหาลัยกับภาพยนตร์ของเราไม่ใช่การทำหนังไม่ใช่การประกวดหรืออะไรก็ตามเรารู้สึกว่าสิ่งที่ยากสุดคือการจัดการอารมณ์ตัวเองจัดการความรู้สึกตัวเองนี่คือรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ยากที่สุดแหละ
อืม อ๋อ อืม
เพราะว่าแบบมันมีอะไรบางอย่างระหว่างทางกว่าเราจะเรียนจบอ่ะมันแบบกว่าจะทำแต่ได้แต่ละเรื่องกว่าจะแบบมันมีแบบปัญหาเยอะมันท้อมันเหนื่อยมันแบบเชี่ยแบบหมดหวังไหนจะปัญหานู่นไหนจะปัญหานี่แล้วเรารู้สึกว่าแบบสิ่งที่เราจะช่วยได้คือเพื่อน
อืม อ๋อ
เรารู้สึกว่าแบบการที่มีเพื่อนอ่ะมันจะมีเพื่อนคอยแบบ support เรา อยู่มากๆเรารู้สึกว่าอย่างเราอ่ะเราโชคดีที่เราอ่ะมีเพื่อนที่คอย support แบบตั้งแต่ปีหนึ่งมีพี่ที่คอย support มีน้องที่คอย support อะไรเงี้ย
อืม
เรารู้สึกว่าสิ่งเนี้ยสำคัญและทำให้เราแบบค่อยๆคิดค่อยๆรู้สึกได้อะไรเงี้ยแล้วแบบหลุดพ้นจากความรู้สึกแบบจมๆระหว่างการเรียนอะไรเงี้ย
อืม อืม
เยอะพอสมควร
มิได้เข้ากิจกรรมของนิเทศบ้างไหม
กิจกรรมนิเทศเราก็เข้าตลอดที่มีโอกาสชนสันเราก็เข้า
อืม ชนสรร เออ
แบบรับน้องเราก็เข้าอะไรเงี้ยแบบกีฬาพยอมเกมเราก็เข้า
อืม อืม
อะไรเงี้ยที่จะมีโอกาสได้เข้าเราเข้าหมดเลย
อืม
กับนิเทศอ๋อเราขอเสริมนิดนึงไอ้กิจกรรมเรารู้สึกว่าของเราที่เยอะสุดอ่ะมันจะเป็น
อ่ะ
part สาขาด้วย
อ่าอ่า
เพราะแบบเราต้องไปประกวดเยอะเยอะมากและส่วนใหญ่งานที่เราประกวดหนังอ่ะมันไม่ใช่งานที่ส่งกับวิชาด้วยอ่ะงงไหมมันเหมือนต้องทำสองอย่างไปพร้อมๆกันแล้วก็จะมีกิจกรรมของคณะกิจกรรมของสาขาอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ อืม อ่า อืม แบ่งเวลาได้ไหมเพราะว่าการจะเข้ากิจกรรมมันก็คงต้องแบบเหมือนก็ต้องกินเวลาไปบ้างอะนะ
เราไม่รู้ว่าสิ่งที่เราทำมันแบ่งเวลาถูกไหมนะแต่เราแค่รู้สึกว่าทุกวันที่เราตื่นมาเราต้องทำงาน
อ๋อ
<laughs> เหมือนเป็นคนเหมือนคนบ้างานปะแต่หมายถึงว่าแบบเรารู้สึกว่าทุกวันเราต้องทำสิ่งที่เรากำลังเรียนเราทำสิ่งที่เรากำลังมีความฝันเรามีเป้าหมายอะไรเงี้ยเราก็ทำทุกวัน
เออ อืม
ทุกวันแบบทุกวันเลยจริงๆตลอด 4 ปี
อืม เหมือนลำดับความสำคัญของชีวิตเอาไว้เลย
ใช่
วางแผนไว้ล่วงหน้าเลย
ใช่ใช่เรารู้สึกว่าเราก็วางแผนไว้ล่วงหน้าว่าแบบปีนี้เราทำอันนี้เราจะทำล่วง เราเคยรู้สึกว่าเราทำได้เว้ยจนเรามาเจอโควิดแล้วรู้สึกว่าเราทำไม่ได้ หมายถึงว่าเราวางแผนแบบม.6
อืม
เราวางแผนว่าตอนเราเรียนปี1ปี2เราจะเรียนอะไรเราจะทำของปี2เลย
อ่า อ่า
งงไหมเราจะข้าม step ไปเรื่อยๆเรารู้ว่าปีหน้าต้องทำอะไรเราจะทำอันนี้ไปก่อนทำอันนี้ไปก่อนจนแบบมีช่วงหนึ่งที่มันชะงักคือช่วงที่มันโควิดแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่รู้จะทำอะไรอ่ะ
อืมอืมอืม เออ อืม
เพราะปีหน้าแบบแผนทุกอย่างพัง planner ทุกอย่างพังสิ่งที่เรากลับมาเรารู้สึกวางแผนที่ที่สุดคือการที่แบบว่าเรามีความสุขแหละ
อืม อืม
คนเรามันไม่เหมือนกันเนาะหมายถึงว่าเราชอบไม่เหมือนกัน
อืม
อย่างเรารู้สึกว่าเราชอบการทำงานเราอยากไปทำงานเราอยากไปออกกองเราอยากไปผลิตงานให้มันสำเร็จสักงานไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยนั่นคือความสุขของเราแล้วเราก็แบ่งเวลาแบบออกกำลังกายบ้างกินข้าวบ้างดูหนังบ้างไปเที่ยวกับเพื่อนบ้างสังสรรค์บ้างอะไรเงี้ยก็แบ่งเวลาให้มันเหมาะสมแต่ว่าเรารู้สึกว่าสิ่งที่ยากของเด็กภาพยนตร์อ่ะคือการที่แบ่งยังไงก็ได้ให้สุขภาพตัวเองไม่เสีย
อืม
น้อยที่สุด
น้อยที่สุด
เรารู้สึกน้อยที่สุดเพราะว่าจริงๆข้อเสียของการเรียนภาพยนตร์คือการที่ถ้าเราแบ่งเวลาไม่ได้มันก็จะทำให้เราแบบพักผ่อนน้อยนู่นนี่น้อยอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าตรงนี้เราต้องจัดการกับมันดีๆไม่ใช่แค่ร่างกายรวมถึงจิตใจด้วยที่เราบอกไปก่อนหน้านี้ว่าแบบสำคัญ
อ๋อ และอาจารย์คนไหนคืออาจารย์ในดวงใจ
อาจารย์ในดวงใจเรา
โอ้ของมิเลยแบบโอ้ที่สุดเลยแบบ
ที่สุดเลยอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราน่าจะผูกพันที่สุดกับอาจารย์วาดมากที่สุด
อืมที่สุดเลย อาจารย์วาด
จริงๆเรารู้สึกว่าเรา
อืม
happy กับอาจารย์ทุกคนที่เราเรียนนะในสาขาเราอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
แบบอย่างปีหนึ่งขึ้นมาเรารู้สึกว่าเราผูกพันกับอาจารย์ภูมากอาจารย์ภูแบบเป็นเหมือนพ่อคนหนึ่งเป็นเหมือนพี่คนหนึ่งที่แบบคอยแบบว่าดูแลเราเพราะปีหนึ่งมันใหม่มากๆอ่ะเราจะทะเลาะกับเพื่อนเราจะมีปัญหางานอะไรเงี้ยอาจารย์ภูเขาก็จะช่วยแบบจัดการตรงนี้ให้แต่พอเราขึ้นปี2ไปปุ๊บเราก็จะไปเจอกับอาจารย์คนใหม่ใช่ไหมอะไรเงี้ยเราก็ไปเจออาจารย์วาดแล้วหลังจากนั้นมาก็คืออาจารย์วาดยาวๆ
อ่า อ๋อ
จนถึงแบบปริญญานิพนธ์ก็เป็นอาจารย์วาดอะไรเงี้ยรู้สึกว่าสนิทสุดแล้วก็รู้สึกชอบสุดก็น่าจะอาจารย์วาดเพราะเหมือนแบบเหมือนแม่
อืม อืม
เหมือนแม่ที่แบบอยู่ๆก็โทรมาว่าแบบเป็นไงบ้างสบายดีไหมกินข้าวกินปลาหรือยังอะไรเงี้ยหมายถึงแบบนั้นเลย
อ่า ครอบครัว
โทรมาแบบงานเสร็จหรือยังอะไรเงี้ย
อ่ะ เออ
แบบชิลๆแล้วรู้สึกว่าแบบเราไม่คิดว่าเราจะเจออาจารย์แบบนี้ในมหาลัยเลยว่ะแบบเลยเราเรียนมัธยมมาเราแบบเจออาจารย์ที่แบบเป็นอาจารย์จริงๆอ่ะแล้วเรามาเจออาจารย์มหาลัยที่เป็นแบบเนี้ยเรารู้สึกว่าเชี่ยดีว่ะ
อืม
ชอบว่ะอะไรเงี้ยจนถึงทุกวันนี้เราเรียนจบมาแล้วเราก็ยังแบบคุยกับอาจารย์อยู่เรื่อยๆ
อ๋อช่วงของการทำปริญญานิพนธ์หรือที่เราเรียกว่า thesis เนี่ย
thesis
มีใช้เวลาในการเตรียมตัว
ถ้าถามว่าเราใช้เวลานานเท่าไหร่ถ้าถึงตอนนี้เราใช้เวลา2ปี
2 ปี
เราเขียนบท thesis เราประมาณปีหนึ่ง1ปีเต็มจำได้ว่าช่วงฝึกงานอ่ะเราเริ่มเขียนบทแล้วเขียนบทเสร็จ1ปีแล้วเรากำลังจะถ่ายเมื่อต้นปีแล้วก็โควิดเราเปลี่ยนเลื่อนไปถ่ายกลางปีโควิด
อืม อ่า
มาถ่ายปลายปีเมื่อช่วงตุลาที่จะถ่ายโควิดอะไรเงี้ยซึ่งสุดท้ายแล้วอ่ะเราก็ส่งในรูปแบบ pre-production เตรียมงานสร้างเพราะว่ามหาลัยเขาก็มีเพื่อจะกันไม่ให้เด็กไปเสี่ยงโควิดอะไรเงี้ยเขาก็เลยเปลี่ยนให้แบบโอเคงั้น thesis รูปแบบ thesis ของเด็กภาพยนตร์ก็เปลี่ยนเป็นการส่งบทภาพยนตร์แทนบวกกับพวก pre-production scout location นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยส่งเป็นอย่างนั้นแทนแต่ถามว่าใช้เวลาระยะเวลาการทำนานไหมจนถึงตอนนี้ถือว่านานมากสำหรับเรานานจนแบบถามว่ายังจะทำไหมเราทำนะหมายถึงว่าเราจะทำคือตอนนี้มหาลัยไม่ได้บอกว่าคุณต้องทำส่งแล้วเพราะว่าคุณจบแล้วเพราะว่ามันอยู่ในรูปแบบการส่งรูปเล่มรายงานนั้นแล้วอะไรเงี้ย
อืม
แต่เราอ่ะอยากจะทำเพื่อที่จะให้งานนี้มันสำเร็จเพราะเราเตรียมงานมาเพื่อนๆทุกคนเราทุกคนน้องๆเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเตรียมงานมาค่อนข้างที่จะนานพอสมควรอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า
อืม
ก็คงจะกลับไปทำให้มันสำเร็จ
ช่วยเล่าประสบการณ์ช่วงฝึกงานให้เรา
ก่อนอื่นเลยก็ช่วงนั้นมันเป็นช่วงโควิดเหมือนกันแล้วมหาลัยก็ออกกฎเหมือนกันว่าแบบคุณจะฝึกก็ได้หรือไม่ฝึกก็ได้ถ้าคุณฝึกก็ทำตามขั้นตอนแต่ถ้าคุณไม่ฝึกคุณก็ทำรายงานส่งตอนนั้นเราก็เลยตัดสินใจว่าแบบเราเลือกรายงานแต่เราก็ฝึกเพราะว่านี้เว้ยเพราะว่าตอนถ้าเราไปยื่นฝึกงานอ่ะเราต้องฝึก3เดือนก็คือช่วงซัมเมอร์ใช่ไหมแต่ตอนนั้นเราตัดสินใจไปยื่น
อ่ะ
GDH อ่ะโดยการที่เรารู้อยู่แล้วว่าเราอยากฝึกงานมากแต่เรายังไม่รู้นะว่าเราจะได้ฝึกที่ไหนนะเราอยากฝึกงานมากเราเหมือนเดิมย้อนกลับไปเราวางแผนก่อนเราเรียนทุกอย่างให้หมดเราเหลือแค่ตัวเรียน2ตัวเราก็เลยไปยื่นฝึกกับ GDH แล้วบอกเขาว่าผมว่าง6เดือนแล้วเขาก็เลยบอกว่า โอเคยังไงเดี๋ยวติดต่อกลับไปอะไรเงี้ยแล้วก็สุดท้ายก็ทักกลับมาบอกว่าโอเคได้ฝึกงานนะน้องว่างเมื่อไหร่อะไรยังไงสามารถเข้ามาฝึกแล้วที่จะมาฝึกอ่ะฝึกเอาเกรดไหมไม่ครับไม่ได้ฝึกเอาเกรดอยากฝึกเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะแบบมหาลัยถามสามารถทำรายงานได้พี่ให้ทำรายงานดีกว่าพี่ไม่อยากวุ่นวายอะไรเงี้ยอะไรประมาณนั้นก็ตัดสินใจไปฝึกแล้วเขาก็ถามว่าตอนนั้นน่าจะวันเดือน6อ่ะประมาณมิถุนาเขาก็เรียกกลับไปว่าเนี่ยเขาจะมีโปรเจกต์หนังถ่ายแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยจริงๆถ้าตามตารางอ่ะอีก2เดือนถึงจะออกกอง
อืม นั่น อืม
น้องค่อยมาอีก2เดือนก็ได้แต่ถ้าน้องสะดวกน้องมาตอนนี้เลยก็ได้อะไรเงี้ยไปเลยเราก็ตัดสินใจไปเลยตอนนั้นเรากลับไปอยู่บ้านด้วยช่วงโควิดใช่ไหมเราก็กลับไปอยู่บ้านแล้วก็กลับมาใหม่แล้วเราก็ไปที่บริษัท GDH เขาก็ให้บทมาอ่านอะไรเงี้ยนู่นนี่นั่นแล้วก็อ่านแล้วเราก็รู้ครั้งแรกว่างานที่เราได้ทำอ่ะมันเป็นหนังผีแล้วเรารู้สึกว่าเรากลัวผี
เอาละ
เราไม่อยากทำหนังผีมึงจินตนาการตอนแรกที่เราจะไปบริษัท GDH อะ feel good
อ่า
มึงต้องไปเจอซันนี่สิมึงต้องไปเจอนี่สิอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
ไปเจอแบบ Comedy หนังรักโรแมนติกหรืออะไรอย่างเงี้ยเราคิดว่าเราคงไปเจออย่างนั้นแล้วก่อนหน้านั้นน่ะเราอ่ะก็ทำหนังผีมาบ้างทำมาเรื่องสองเรื่องอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบถ่ายหนังผีที่ไรกูแบบเพื่อนกูเจอนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันก็จะแบบฝังใจว่าแบบไม่อยากถ่ายหนังผีเพราะกลัว
อ่า
ไปอ่านบทเปิดเรื่องปึ้งร่างทรงพี่หันไปถามพี่ที่เป็นที่ฝึกงานอ่ะ
อืม อ่า
อันนี้หนังผีอะพี่ใช่หนังผีมึงกลัวผีปะจะเหลือแล้ว <laughs> อะไรเงี้ยอะไรเงี้ยแล้วแต่ว่าสิ่งที่เราชอบรู้สึกว่าแบบโอเคมันดีอย่างหนึ่งคือมันเป็นหนังอีสานแล้วเราแบบเราเป็นคนอีสานแล้วเราเลยแบบเข้าใจ หลายๆอย่างแบบเข้าใจได้ดีอะไรเงี้ยแล้วเราก็สามารถแบบเข้าใจความหมายมันอะ คำพูดนู่นนี่อะไรเงี้ยก็ไปฝึกสรุปก็คือไปฝึกนั่นแหละไปฝึกร่างทรงเราได้ไปฝึกร่างทรงแล้วก็ไปเจอกับยดาที่ เรียน IMC เนาะใช่ไหมอะไรเงี้ยซึ่งยดาก็เป็นเพื่อนกันที่เราเคยรู้จักตอนปีหนึ่งเรียนพละด้วยกันแล้วก็เลยรู้จักแล้วก็ไม่เจอหน้ากันแล้วก็กลับไปเจอกันโดยบังเอิญโดยที่แบบเอ้าเล่นเป็นอีมิงเหรอใช่เย้อะไรเงี้ยแบบเจอกันโดยบังเอิญโอ้รังสิตเราเข้าไปอ่ะพี่ผู้ช่วย2รังสิตพี่ผู้ช่วย3รังสิตนักแสดงรังสิต costume เพื่อน ที่ไปฝึกงานก็วนกันไปเจอก็คือรังสิตก็คือไอ้มุกเพื่อนที่ไปฝึกทีมซาก็วนไปเจอกันอย่างวายุก็วนไปเจอกันรังสิตไปเจอที่หลายคนอ่ะรังสิตเราจะบอกว่าข้อดีเราเสริมข้อดีนิดนึงว่าการที่เรียนภาพยนตร์รังสิตอ่ะการออกไปคุณจะไม่เหงาแน่นอนคุณจะไปเจอเรื่องรุ่นพี่รังสิตเยอะมากเยอะแบบ 60% อ่ะ <laughs> ก็นั่นแหละก็ไปฝึกจนนู่นนี่นั่นแล้วก็รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่แบบดีมากๆตลอดระยะเวลาการฝึกงานสรุปก็ฝึกจบ6เดือนก็ฝึกอ๋อเราลืมบอกเราฝึกผู้ช่วยผู้กำกับ
พี่มิทำหนังมาเป็น10เรื่องอะมีว่ามีเรื่องไหนที่มิเองก็ประทับใจเหมือนกันบ้าง
เรื่องไหนที่เราประทับใจสุดใช่ไหม
ร่างทรงเนี่ยถือว่าเป็นผลงานที่แบบประทับใจของเราชิ้นหนึ่งเลยใช่ไหม
ใช่
อืม
เรารู้สึกว่าแล้วแต่ช่วงเวลาดีกว่า
อ่า
แบบเราทำล่าสุดคือเรื่องปฏิกูลเราอันนี้เราภูมิใจมากๆเรารู้สึกอันนี้แล้วกันเลือกอันนี้ถ้ารู้สึกว่าภูมิใจมากๆเรารู้สึกว่าเราใช้วิธีการทุกอย่างประสบการณ์ทุกอย่างอะตั้งแต่ปีหนึ่งทุกอย่างแล้วมาทำเรื่องนี้ มันตอบโจทย์เราทุกอย่างคือเราท้าความนิดนึงว่าไอ้ปฏิกูลอ่ะมันเป็นหนังที่เราไม่ได้ส่งในวิชาเลยเราตัดสินใจทำหนังส่งประกวดเลยและช่วงนั้นเป็นช่วงเดียวกับช่วงที่เราฝึกงานอยู่เป็นช่วง pre-production อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันมีแว็บนึงที่เราจะต้องกลับบ้านไปเกณฑ์ทหารแล้วเรารู้สึกว่าตอนนั้นอ่ะเราก็ทำบท thesis ไปด้วยนะแล้วรู้สึกว่าแบบเอ้ยก่อนจะ thesis เราอยากทำหนังสักเรื่องว่ะ เราอยากทำหนังเรื่องนี้ที่เล่าเกี่ยวกับคนที่บ้านหนังที่บ้านเราเราอยากบันทึกทุกอย่าง ไว้เกี่ยวกับที่บ้านเราเฮ้ยเราเรียนหนังเราคงอยากให้แม่อยากให้ยายอยากให้ทุกคนอยู่ในหนังเราบ้างอะไรเงี้ยเราก็เลยตัดสินใจว่าแบบงั้นเป็นช่วงเวลาที่เราลางานจากที่ GDH อ่ะ
อืม
ช่วงฝึกงานอ่ะกลับไปเกณฑ์ทหารอ่ะประมาณ5วันเราตัดสินใจชวนเพื่อนชวนพี่ชวนน้องอะไรเงี้ยเฮ้ยอยากถ่ายหนังว่ะออกกองกันแบบเล็กๆไหมอะไรเงี้ย เรามีงบ 6,000 อ่ะเพื่อที่จะไปออกกองอะไรเงี้ยปกติเราใช้งบแบบมากกว่า
อืม
50,000 70,000 แสนหรืออะไรเงี้ยแล้วแต่เรื่องไปใช่ปะแต่เรื่องนี้เราน้อยสุดจ่าย
อ่า
6,000 แล้วบอกว่าโอเคเราไปออกกองกันแต่เรารู้สึกว่าเราภูมิใจเรื่องปฏิกูลที่สุดเพราะว่าเราได้บันทึกเรื่องราวของครอบครัวเราไว้
อยากจะให้มิฝากอะไรถึงน้องๆกันบ้างดีกว่า
เราก็ อยากฝากให้สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับการเรียนมหาลัยแล้วรู้สึกว่าหาตัวเองให้เจอแบบเป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะว่าถ้าเราหาตัวเองให้เจอแล้วเราได้เรียนสิ่งที่เราชอบอ่ะคุณไม่เสียดายไม่เสียดายเลยจริงๆเราแบบอย่างเงี้ยเราผ่านมา4 ปีเราจะทุกข์จะสุขจะเศร้าจะอะไรก็ตามเรารู้สึกว่าเราดีใจมากที่เราได้เรียนที่นี่คุณต้องได้เรียนในสิ่งที่ตัวเองชอบและคุณจะทำได้ดีที่สุดเรายังนึกตัวเองไม่ออกเลยว่าถ้าเราไม่ได้เรียนภาพยนตร์แล้วเราต้องไปเรียนอื่นเราจะเป็นคนแบบไหนวะเราจะมีความสุขอยู่ไหมอะไรเงี้ย ถึงตอนนี้เรารู้สึกว่าแบบอยากฝากน้องๆให้หาตัวเองให้เจอถ้าสมมติว่าอยากเรียนภาพยนตร์ก็ใช้เวลากับการเรียนภาพยนตร์ไปแล้วสุดท้ายคุณจะหาทางเจอของมันเองว่าคุณจะไปอยู่ในแบบตำแหน่งไหนอะไรเงี้ยเพราะภาพยนตร์มันไม่ได้มีแค่ผู้กำกับนะมันมีหลายตำแหน่งมากๆอะไรเงี้ยสุดท้ายเราจบออกไปเรารู้สึกว่าการเรียนภาพยนตร์ทำให้มีงานชัวร์ๆถ้าเราตั้งใจแล้วเราแบบเป็นคนที่อัธยาศัยดีด้วย
งานไม่ยากจน
ไม่เลือกงานไม่ต้องเลือกงาน
ต้องเลือกงาน
เราจะได้ไม่ยากจนเรารู้สึกอย่างนี้นั่นแหละก็สรุปก็อยากให้น้องๆทำตามความฝันตัวเองแล้วก็พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆสำหรับน้องที่เรียนภาพยนตร์อยู่ก็อยากให้พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆครับ
โอเค